สวัสดีครับ คุณกำลังฟังซีรีส์ทำไมผมเชื่อพระเจ้า ตอนนี้เป็นตอนที่ 54 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากผมประกาศนโยบายใหม่ที่เน้นจิตวิญญาณของการให้ ธุรกิจของผมก็เข้าสู่ฤดูกาลใหม่ที่น่าอัศจรรย์ ผมได้ทีมงานที่ยอดเยี่ยม มีไอเดียการตลาดที่สร้างสรรค์ อย่างการใช้กระดาษมูลช้างมาสร้างความแตกต่าง และที่สำคัญคือมี subcontract มากมายหลั่งไหลเข้ามาติดต่อเราไม่ขาดสาย ที่น่าทึ่งก็คือทุกอย่างเกิดขึ้นในจังหวะที่ลงตัวพอดี เหมือนมีคนคอยจัดวาง ผมโทรไปสอบถามพี่นนท์เขาบอกว่านี่ก็เป็นการทำงานของพระเจ้าในบทบาทของวาทยากร conductor ผู้คอยกำกับวงดนตรีออเคสตรา ให้ทั้ง subcontract และลูกค้าเข้ามาเจอกันในจังหวะที่สมบูรณ์แบบที่สุด เมื่อเราทำธุรกิจด้วยหัวใจที่พร้อมจะให้พระเจ้าก็ทรงนำย่างเท้าของทุกคนให้มาบรรจบกันเอง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการไหลของพระคุณ ที่เกิดขึ้นเมื่อเรายอมให้พระองค์เป็นผู้นำชีวิตเรา ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า เพื่อรู้ที่มาที่ไป ค้นหาได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับ สำหรับตอนนี้ผมจะเล่าต่อเลยนะครับ บ่ายวันต่อมาขณะที่ผมกับคุณสุทินและน้องบี ประชุมวางแผนการตลาดและขายอยู่ น้องพิมพ์กับน้องเมย์ก็เข้ามาในร้าน ทั้งคู่ก็รีบดิ่งมาหาผม ในมือถือกล่องขนาดใหญ่มาด้วย น้องพิมพ์ร้องเสียงดังอย่างกระตือรือร้นว่า พี่บิ๊ก พิมพ์เริ่มเอาน้ำผลไม้ไปลงในหลาย ๆ ร้านแล้วนะคะ แล้วขายดีมากเลย หลาย ๆ ร้านบอกว่าลูกค้าชอบน้ำผลไม้ออร์แกนิกของพิมพ์มาก เธอกับเมย์ก็ยิ้มล่า เอากล่องวางบนโต๊ะข้างในเต็มไปด้วยขวดน้ำผลไม้หลากหลายชนิด สีสันสวยงาม เมย์พูดขึ้นว่า พี่บิ๊ก เราสองคนเลิกทำงานบาร์แล้ว วันๆก็วุ่นกับวิ่งส่งน้ำผลไม้ทั่วป่าตองแทนแล้วนะคะ ขอบคุณพี่บิ๊กมากเลยที่ช่วยให้เราแจ้งเกิดได้ในธุรกิจน้ำผลไม้ แล้วพิมพ์ก็รีบพูดสวนขึ้นว่า พี่บิ๊ก เราทำมาให้ร้านพี่หลายขวดเลย พี่ชิมดูสิ แล้วสองสาวก็หัวเราะกันอย่างสนุกสนาน เดินไปทั่วร้าน แจกน้ำผลไม้ให้ลูกน้องผมครบทุกคน ผมมองดูทั้งคู่มีความสุข ผมก็รู้สึกดีใจที่สุด พระเจ้าได้ช่วยพวกเธอหลุดพ้นจากอาชีพคนกลางคืนได้แล้วจริงๆ ผมรู้สึกตื้นตันใจในพระคุณพระเจ้า ขณะที่ชิมน้ำเสาวรสออร์แกนิกหอมหวานที่เป็นธรรมชาติของพิมพ์ คุณสุทินกับน้องบีรับไปชิมแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้พิมพ์กับเมย์ร้องว่ารสชาติเยี่ยมมากเลย แล้วจู่ๆพิมพ์ก็เข้ามาใกล้ผม จับแขนผมเขย่าไปมาอย่างสนิทสนม ร้องเสียงดังใสๆแบบสาวบ้านนาว่า พี่บิ๊กพิมพ์รักพี่จังเลย พี่ช่วยให้พิมพ์กับเมย์มีชีวิตใหม่นะ ผมก็เขินมองคนไปทั่วร้านก็เลยรีบกระซิบบอกเธอว่าเบาๆหน่อยพิมพ์ พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อย พี่ก็แค่เป็นห่วงพิมพ์เหมือนน้องสาวนะ แล้วผมก็พยายามเดินเลี่ยงออกห่างๆพิมพ์ น้องบีหันมามองผมกับพิมพ์ด้วยแววตาสงสัย คงคิดว่าเราเป็นแฟนกัน ผมรีบบอกน้องบีว่า ไม่ใช่อย่างที่คิดนะ พี่ก็แค่เห็นพิมพ์เหมือนน้องสาวคนหนึ่งอยากช่วยให้มีอาชีพดีๆเท่านั้น น้องบีก็พยักหน้าอมยิ้ม พูดเบาๆว่า ค่ะ เข้าใจค่ะ แต่สีหน้าเธอเหมือนไม่เข้าใจอย่างที่พูดสักเท่าไหร่ คุณสุทินรีบเข้าไปใกล้พิมพ์แล้วร้องเสียงดังขึ้นว่า เฮ้น้องพิมพ์ เอาแต่รักพี่บิ๊กคนเดียวเหรอ แล้วพี่ล่ะ ไม่รักพี่บ้างเลยเหรอ พี่อุตส่าห์พาญาติไปซื้อที่ดินของพิมพ์ถึงพิจิตรเลยนะ พี่ยังโสดอยู่นะพิมพ์ แล้วทุกคนในร้านก็หัวเราะกันคลืน พิมพ์ตีแขนคุณสุทินแรง พูดขำๆว่า รักพี่สุทินด้วย รักที่สุดเลย เดี๋ยวจะพาแม่ไปขอเอาเปล่า แต่พี่จะต้องไปฝึกขี่ควายเกี่ยวข้าวให้ได้ก่อนนะ คราวนี้เสียงหัวเราะในร้านยิ่งดังกว่าเดิม น้องบีก็กั้นหัวเราะ ผมก็ขำจนท้องแข็ง คุณสุทินกับพิมพ์เล่นมุกกันทันกันทำให้บรรยากาศในร้านครื้นเครงจนลูกค้าฝรั่งหันมามอง แต่ก็ไม่ได้มองด้วยสายตารำคาญ ก็แค่คงจะอยากรู้ว่าคนไทยขำอะไรกัน ฝรั่งบางคนกระซิบบอกผมว่าเขาชอบบรรยากาศร้านของผมมาก รู้สึกสนุกไม่เครียด แล้วสองสาวพิมพ์กับเมย์ก็เดินกระโดดโลดเต้นออกจากร้านไปอย่างมีความสุข ผมมองตามอย่างยิ้มๆด้วยความรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณพระเจ้า แม้ผมจะไม่สามารถช่วยน้องๆที่ทำงานบาร์เป็นพันคนได้ แต่อย่างน้อยๆสองสาวนี้ก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ที่เหลือผมก็ได้แต่ขอพระเจ้าช่วยพวกเธอในใจ รอดูว่าพระเจ้าจะให้ผมร่วมมือกับพระองค์อย่างไรต่อไป ผมกลับมาที่โต๊ะทำงานของผม รู้สึกเหมือนมีใครแอบมองผมอยู่ พอชำเลืองไปก็เห็นน้องบีแอบมองผมอยู่ แต่พอเธอเห็นสายตาผม เธอก็รีบหลบแล้วก็ทำเป็นจดอะไรในสมุดโน้ตของเธอ ผมไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรในใจ ผมจึงเดินไปถามเธอว่า น้องบี มีอะไรเหรอ สงสัยในสินค้าหรือบริการตัวไหน ถามพี่ได้นะ บีก็ยังหลบตาผมมองสมุดโน้ต เหมือนคิดว่าจะพูดอะไร ชั่วครู่ เธอก็เงยหน้าถามผมเบาๆว่า พี่บิ๊กดูสนิทสนมกับพิมพ์จัง เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ ถ้าไม่สะดวกตอบก็ไม่ต้องตอบนะคะ ผมแปลกใจ ทำไมจู่ๆเธอมาถามผมแบบนี้ ผมจึงตอบไปว่า เปล่าเลยน้องบี ไม่ได้เป็นแฟน พี่แค่เห็นพิมพ์เป็นเหมือนน้องสาว อยากจะให้เธอมีอาชีพดีๆ แต่คุยไปคุยมาก็เลยสนิทสนมกันเท่านั้น น้องบีทำหน้าเฉย แล้วก็พูดเบาๆว่า แล้วพี่ทำไมไม่จีบพิมพ์ซะเลยล่ะ เห็นสนิทสนมกันดี พี่จะได้ช่วยเธอเต็มที่เลยไงคะ ผมรีบตอบไปว่า ไม่หรอกบี พี่ยังไม่คิดอะไรในเรื่องแบบนี้ เอาเรื่องบุกเบิกธุรกิจก่อนดีกว่า ผมหยุดนิดนึงแล้วก็ถามเธอกลับว่า แล้วบีล่ะ มีแฟนแล้วยัง ไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย บีนั่งเงียบ ทำหน้าเฉยไม่ตอบ ก้มหน้าจดอะไรในสมุดโน้ตของเธออีก ผมรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่ซักถามอีก กลับไปที่โต๊ะทำงานของผม นั่งดูข้อมูลในแฟ้มสถิตินักท่องเที่ยวที่ได้จากททท.แต่บางทีผมก็แอบชำเลืองมองน้องบี คิดในใจว่าสาวตุ๊กตาญี่ปุ่นสมองเพชรนี่ มีอะไรในใจอยู่นะ ทำไมจู่ๆมาถามอะไรกับผมแบบนี้ ผมกำลังคิดอะไรเพลินๆ จู่ๆคุณสุทินก็มาสะกิดบอกผมว่าเขาจะอยู่ภูเก็ตได้อีกประมาณ10กว่าวัน เพราะว่าพี่ต่อมีเรื่องด่วนจะให้เขาไปช่วยงานโปรเจกต์หนึ่งที่กรุงเทพ เขาจึงอยากจะให้ผมรีบพาเขาไป inspection ตามที่ต่างๆ แล้วเขาจะได้มาสอนเทคนิคการพูดเชียร์ขายทัวร์ให้น้องๆ staff แต่เขาบอกว่าไปกรุงเทพไม่นานเสร็จโปรเจกต์พี่ต่อแล้วก็จะกลับมาช่วยที่ภูเก็ตอีก ผมจึงเรียกน้องบีเอาสมุด calendar นัดหมายกับ subcontract ต่างๆ มาดูกันเพื่อวางแผนที่จะไป inspection ด้วยกันกับคุณสุทิน แล้วตั้งแต่วันถัดมาเราทั้ง3คนก็ไป inspection ติดๆกันทุกๆวันตลอด10กว่าวัน ไปเกาะไข่บ้างเกาะเฮบ้างเกาะราชาเกาะสุรินทร์เกาะซิมิลัน รวมถึงไปดูโรงแรมรีสอร์ทภัตตาคารร้านอาหารอีกด้วยหลายแห่ง แต่ก็ยังไม่ครบทุกแห่ง ซึ่งหลังจากที่คุณสุทินไปกรุงเทพแล้ว ผมกับน้องบีก็ยังไป inspection ด้วยกันอีกมากมายหลายที่ และน้องบีก็นำข้อมูลที่ไป inspection นั้นมาวางแผนการตลาด ใส่เสน่ห์และ value ที่โดดเด่นเข้าไปเพื่อสร้างแบรนด์ที่จะทำให้ลูกค้าจดจำเราได้ ส่วนคุณสุทินก็จะรวบรวมข้อมูลที่ได้จากการ inspect มาวางแผนสอนและ train งานขายให้กับน้องๆ staff ทุกคนตลอด10กว่าวันนั้น ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองที่เราไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด จากการไป inspection ในที่ต่างๆ ก็ทำให้พวกเรา3คนสนิทสนมรู้ใจกันเหมือนกับเป็นเพื่อนสนิทมากกว่าจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน ในวันสุดท้ายก่อนที่คุณสุทินจะเดินทางไปกรุงเทพ ก็มีทัวร์โอเปอเรเตอร์เจ้าหนึ่งมาเสนอแพ็กเกจตีกอล์ฟซึ่งมี 4-5 สนามให้เลือก และเขาก็ offer ให้เรา3คนไปออกรอบทดสอบสนามกอล์ฟด้วย เรา3คนมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มปฏิเสธไปอย่างสุภาพ เพราะตอนนั้นเรายังใหม่และตีกอล์ฟไม่เป็นเลย คุณสุทินแม้จะเคยเป็นเซลล์สนามกอล์ฟที่กรุงเทพของพี่ต่อ แต่ก็ไม่เคยออกรอบด้วยตัวเอง แต่เราก็รับข้อมูลทัวร์โอเปอเรเตอร์นั้นไว้เผื่อมีลูกค้ามาสอบถาม เมื่อเซลล์คนนั้นออกไปแล้ว สุทินก็รีบพูดขึ้นว่า คุณบิ๊กครับ ผมว่าวันนี้เราไปช่วยงานของพี่ต่อดีไหมครับ เราขับรถไป survey ดูสนามกอล์ฟต่างๆ เผื่อพี่ต่อถามเรื่องนี้ พอผมกลับไปกรุงเทพแล้วก็จะได้มีข้อมูลเบื้องต้นให้เขานะครับ ผมมองหน้าน้องบี น้องบีรีบเช็คตารางนัดหมาย ก็ปรากฏว่าวันนี้เราไม่มีนัดใคร ผมจึงตอบตกลง คุณสุทินอาสาขับรถ เพราะเขาชอบขับรถ โดยเฉพาะในเกาะภูเก็ตที่สวยงาม เราตระเวนแวะเยี่ยมชมสนามกอล์ฟภูเก็ตมากมายหลายแห่ง ทั้งภูเก็ตคันทรีคลับ บลูแคนยอน ร็อกปาล์ม ลากูน่า มิชชั่นฮิล จนถึงตอนเย็นจึงได้เดินทางกลับเข้าออฟฟิศ ระหว่างขับรถกลับ สุทินก็คุยจ้อออกรสออกชาติว่าโหคุณบิ๊ก ผมบอกเลยนะบลูแคนยอนนี่ขายง่ายมากแค่เอาชื่อไทเกอร์วูดที่เคยมาตีที่นี่มาพูด ยังไงก็ขายได้แน่ๆส่วนมิชชั่นฮิลวิวทะเลก็สุดยอดนะเหมาะกับตลาดลูกค้าญี่ปุ่นและเกาหลีตีกอล์ฟไปก็ได้เห็นทะเลไปด้วย ผมพยักหน้ายิ้มๆกล่าวว่า ผมก็ว่างั้นแหละคุณสุทิน แต่ภูเก็ตคันทรีคลับก็น่าสนใจนะอยู่ใกล้เมืองเดินทางสะดวก คุณสุทินตบขาตัวเองแล้วร้องว่าใช่เลย นี่เราทำแพ็กเกจได้หลายระดับเลยนะแพ็กเกจพรีเมียมสุดๆก็ไปบลูแคนยอนแพ็กเกจสะดวกสบายคุ้มค่าก็มาที่ภูเก็ตคันทรีคลับโอ้โหผมเห็นช่องทางขายเต็มไปหมดเลย คุณสุทินคุยจ้อถึงแผนการขายอย่างต่อเนื่องไม่หยุดปาก ส่วนน้องบีนั่งเงียบๆใช้ความคิดอยู่ข้างๆผม ผมจึงหันไปถามน้องบีบ้าง แล้วบีล่ะฟังคุณสุทินแล้วได้ไอเดียอะไรบ้างในมุมของการตลาด น้องบีเงยหน้าขึ้นจากสมุดโน้ตแววตาเป็นประกายพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลน่าฟังตามสไตล์สาวเหนือเธอพูดว่าพี่บิ๊กขา บีว่านะเราไม่ควรขายแค่สนามกอล์ฟค่ะ คุณสุทินหันควับมามองหน้าบีขมวดคิ้วนิดๆร้องขึ้นว่าอ้าวบี แล้วพวกเราจะขายอะไรล่ะน้องบีถ้าไม่ขายสนามกอล์ฟ น้องบียิ้มนิดๆพูดต่อว่าพี่บิ๊กคะคุณสุทินคะพวกเราต้องขายไลฟ์สไตล์แทนนะคะ จากที่ไปดูมาวันนี้บีเห็นลูกค้าแต่ละสนามไม่เหมือนกันเลย เธอกางสมุดโน้ตแล้วพูดแจกแจงว่า อย่างสนามบลูแคนยอนลูกค้าดูจะเป็นกลุ่มนักธุรกิจจริงจังมาเพื่อ challenge ท้าทายตัวเอง แต่ที่ลากูน่าจะเป็นแนวครอบครัวพ่อตีกอล์ฟแม่ลูกก็ไปทำสปาเล่นน้ำที่หาด ผมมองหน้าน้องบีอย่างทึ่ง เธอไม่เพียงแก้มขาวอมชมพูคล้ายตุ๊กตาญี่ปุ่นน่ารักแต่ยังมีสมองอัจฉริยะอีกด้วย ผมรีบถามบีว่าน่าสนใจมากน้องบีแล้วยังไงต่อพูดต่อเลยครับ น้องบีหันมาหัวเราะเบาๆที่เห็นผมกระตือรือร้นสนใจเธอพูด บีพูดต่อว่าพวกเราน่าจะสร้างแพ็กเกจที่เป็น signature ของเราเองค่ะไม่ใช่แค่จัดรอบตีกอล์ฟกับรถ transfer รับส่งแค่นั้นเหมือนเจ้าอื่นๆเราไม่น่าจะทำแบบนั้น ตัวอย่างเช่นแพ็กเกจภูเก็ต Golf and Gastronomy สำหรับนักกอล์ฟสายกินคือพาไปตีกอล์ฟตอนเช้าตอนบ่ายก็พาไปเรียนทำอาหารพื้นเมืองภูเก็ต หรือแพ็กเกจ Fairway and Family Fun ที่ลากูน่าเจาะกลุ่มครอบครัวโดยเฉพาะ คุณสุทินตาโตตบขาตัวเองดังฉาดร้องขึ้นว่าโอ้โหใช่เลยน้องบีไอเดียเด็ดมาก น้องบีลงลึกรายละเอียดเลยนะแบบนี้พี่เอาไป present ลูกค้าต้องขายได้ง่ายขึ้นแน่ๆเลยมันเห็นภาพชัดกว่าแค่บอกว่าไปตีกอล์ฟที่ไหนหรือจองสนามอย่างไร ผมยิ้มอย่างพอใจ ตบบ่าคุณสุทินเบาๆพูดด้วยน้ำเสียงภูมิใจในทีมงานว่า ดีจังเลยครับทีมเราคุณสุทินคุณคือแม่ทัพที่จะบุกทะลวงไปข้างหน้าส่วนน้องบีน้องเป็นเหมือนขงเบ้งวางแผนกลยุทธ์ให้พี่เลยนะเยี่ยมมากเลย แล้วผมก็ สบตาทั้งสองคนกล่าวว่าขอบคุณมากนะทุกคน ผมเองก็มีหน้าที่ที่จะเชื่อใจคนทั้งสองคนแล้วก็เคาะอนุมัติแผนที่ดีที่สุด ผมยิ้มแล้วพูดตบท้ายไปว่า ผมมีความสุขจัง ผมว่าทีมของเราลงตัวมากเลยนะ ท่านผู้ฟังครับ ในใจผมตอนนั้นก็นึกขอบคุณพระเจ้าไม่หยุด แม้ผมจะยังไม่เป็นคริสเตียนเลยก็ตามนะครับ คุณสุทินกับน้องบีก็มองหน้ากันแล้วก็ยิ้มอย่างภูมิใจ บรรยากาศในรถเต็มไปด้วยพลังบวกและความหวังอันสดใสของอนาคตบริษัทที่กำลังจะเติบโตขึ้นในเร็วๆนี้ วินาทีนั้นผมก็นึกถึงคำพูดของพี่นนท์ที่ว่ารักพระเจ้าเหมือนรักตนเอง ผมคิดว่าเรากำลังถกกันถึงวิธีที่จะแสดงความรักต่อลูกค้าของเราและ subcontract ต่างๆของเราแล้ว เราก็ควรแสดงความรักต่อหุ้นส่วนและทีมงานของเราด้วย คิดได้ดังนั้น ผมจึงบอกคุณสุทินว่า คุณสุทินครับเมื่อไปกรุงเทพแล้ว ฝากช่วยบอกพี่ต่อด้วยนะ พวกเรากำลังสร้างแพ็กเกจกอล์ฟทัวร์ที่มี signature ซึ่งมีเสน่ห์พิเศษแตกต่างจากเจ้าอื่นๆ และในอนาคตเราก็จะได้ข้อมูลการตลาดแบบเจาะลึก insight นักท่องเที่ยวที่มาตีกอล์ฟอย่างละเอียด ส่งให้พี่ต่อเอาไปวางแผนลงทุนพันล้าน ที่เขาต้องการจะสร้างสนามกอล์ฟสาขาภูเก็ตของเขาได้อย่างแม่นยำ คุณสุทินยิ้มกว้าง บอกผมว่างานนี้พี่ต่อคงจะ happy แน่ เพราะเราจะมีข้อมูลเพียบเลย insight ด้วยเกี่ยวกับกอล์ฟทัวร์ในภูเก็ต เมื่อกลับถึงป่าตอง ผมส่งน้องบีเข้าออฟฟิศทัวร์ก่อนแล้วก็พาคุณสุทินไปเก็บกระเป๋า จากนั้นขับรถไปส่งเขาที่สนามบินภูเก็ต เราล่ำลากันเหมือนเพื่อนสนิทที่รู้ใจกัน มันไม่เหมือนเพื่อนร่วมงานเฉยๆนะครับ ก่อนเข้าไปในห้องผู้โดยสารรอขึ้นเครื่อง คุณสุทินก็หันมาจ้องตาผมพูดกับผมยิ้มๆ แต่ด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า คุณบิ๊กอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ที่ผมพูดนี่ก็ในฐานะเพื่อนนะ ผมเห็นคุณบิ๊กกับน้องบีสนิทสนมกันแบบนี้ ผมคิดว่าคุณบิ๊กน่าจะจีบน้องบีนะ น้องเขาก็น่ารักดีแล้วก็ฉลาดด้วย เหมาะสมกับคุณบิ๊กมากๆนะ ผมมองหน้าเขา แล้วก็ยิ้มๆพูดว่า คุณสุทินครับ ผมก็ไม่เคยคิดนะ เพราะว่าผมก็อายุมากกว่าน้องเขาเยอะ เกือบ10 กว่าปีเลย มันคงจะไม่ค่อยเหมาะสมกันมั้ง คุณสุทินขยิบตาพูดแกมหัวเราะว่า โอ้ย คุณบิ๊ก อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลข ผมสังเกตดูน้องบี เธอก็ดูมีใจกับคุณบิ๊กอยู่นะ ผมเห็นน้องเขาแอบมองคุณอยู่บ่อยๆ ถ้าคุณบิ๊กมีแฟนแบบน้องบี ผมว่าไปกันได้สวยแน่ ผมชอบคุณสองคนมากนะ ดูเข้าขากันดี ตอนไป inspection เที่ยวด้วยกันทุกวัน ผมเห็นคุณสองคนแค่มองตากันก็รู้ใจกันแล้ว ไม่รู้นะ ลองไปคิดดู หวังว่าผมกลับมาภูเก็ตอีกครั้งในคราวหน้า คุณบิ๊กกับน้องบีคงจะสวีทกันสุดๆแล้วนะ พูดจบเขาก็หัวเราะเสียงดัง แล้วก็ก้าวเข้าประตูห้องผู้โดยสารขาออก รอขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพ ผมมองดูเขาเดินเข้าไปจนลับสายตา แล้วผมก็ขับรถกลับป่าตอง ขณะขับรถคำพูดของคุณสุทินก็ดังก้องในหัวผมตลอด วินาทีนั้นผมก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ คิดทบทวนหลายเหตุการณ์ ตั้งแต่เจอน้องบีครั้งแรกที่ริมฟุตบาทหน้าชายหาดป่าตอง เธอยืนถือป้ายแนะนำวิลล่าหรูของโบ๊ทลากูนรีสอร์ทและทักผิดคิดว่าผมเป็นนักท่องเที่ยวญี่ปุ่น ต่อมาเธอก็ได้มาเป็นลูกค้าร้านเน็ตของผม จากนั้นเธอก็ได้เสนอไอเดียการตลาดที่แปลกล้ำยุค แล้วต่อมาเธอก็กลายมาเป็นคนสำคัญที่สุดในทีมงานของผม ผมคิดถึงหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ได้เป็น inspection เที่ยวด้วยกัน น้องบีมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เกินอายุ เราคุยกันได้เข้าอกเข้าใจกันทุกเรื่อง เหมือนคนรู้จักกันมานาน แต่ผมก็ยังไม่เคยคิดจะจีบเธอ เพราะคิดว่าอายุก็ต่างกันเยอะ แต่วันนี้ผมรู้สึกแปลกๆ เมื่อคุณสุทินพูดมาแบบนี้ว่ามันไม่เกี่ยวกับอายุ อีกทั้งนึกถึงเพื่อนฝรั่งมิสเตอร์เชน อูเบอร์ หรือแม้กระทั่งไทเลอร์ ก็ล้วนนึกว่าผมเป็นแฟนน้องบี ขณะคิดอะไรเรื่อยเปื่อยไปเพลินๆ ก็มาถึงออฟฟิศทัวร์ พอก้าวเข้าไปนั่งโต๊ะได้ไม่นาน น้องบีก็ดิ่งมาโต๊ะผม เหมือนเธอจะสังเกตดูก่อนว่าผมเหนื่อยไหม แต่เห็นผมมองเธอด้วยสายตาแปลกๆไม่เหมือนเดิม น้องบีรู้สึกเขิน เธอรีบพูดขึ้นว่า พี่บิ๊กขา บีมีไอเดียหนึ่ง จะเพิ่มลูกค้าให้ร้านเน็ตคาเฟ่ค่ะ ผมยิ้มให้เธออย่างชื่นชม สาวตุ๊กตาญี่ปุ่นสมองเพชร จะมีอะไรดีๆมาเสนออีกนะ ผมทำสัญญาณให้เธอพูดได้เลย แล้วบีก็พูดขึ้นว่า ตอนนี้ร้านพี่มีลูกค้าสาวบาร์มาให้แปลอีเมลตอนเย็นเย็นค่ำๆ ส่วนใหญ่ก็มาจากซอยบางลาใช่ไหมคะ ผมพยักหน้า เธอพูดต่อว่า แต่ถ้าพี่บิ๊กอยากจะมีลูกค้าสาวบาร์มาใช้บริการเพิ่มขึ้นอีก บีคิดแคมเปญหนึ่งได้ ขอเรียกว่า Email Express นะคะ เธอหยุดนิดนึง ยิ้มแล้วก็พูดต่อว่า สาวบาร์ที่มาจากซอยบางลา ก็มาเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆร้านพี่ พอจะเดินมาได้ แต่คนที่อยู่ไกลๆท้ายๆซอย หรืออยู่ในซอยซีดากอน ซอยไวกิ้ง ถนนสาย2ก็ไม่ค่อยอยากจะเดินไกลมาถึงร้านของพี่ แต่ถ้าพี่จัดให้น้องอ้อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจกใบปลิว แนะนำแคมเปญบริการ Email Express ให้กับสาวบาร์กลุ่มนี้ที่อยู่ห่างไกล เป็นบริการที่ร้านเราจะเช็คอีเมลให้ฟรี ถ้ามีอีเมลก็จะแปลใส่กระดาษ แล้วน้องอ้อยก็จะเอาไปส่งให้ถึงบาร์พวกเธอทุกๆวัน คล้ายๆบุรุษไปรษณีย์ และเราก็จะรับจดหมายจากพวกเธอ เอามาแปลและส่งตอบกับแฟนฝรั่งให้ คิดค่าบริการเป็นต่อฉบับในราคาที่พวกเธอจ่ายได้ แคมเปญแบบนี้ดีไหมคะ พี่คิดว่ายังไง ผมมองหน้าเธอ ก็คิดไปมาแล้วก็ยิ้มกว้างให้เธอ พูดว่า น้องบีมันเป็นไอเดียแปลกและดีมากเลยนะ พี่ไม่เคยคิดอะไรแบบนี้มาก่อนเลย มันคล้ายๆร้านเราทำตัวเป็นบริการรับส่งจดหมายด่วน พร้อมแปลให้ด้วยในตัวเลย เยี่ยมเลยน้องบี แบบนี้จะทำให้เราขยายฐานลูกค้ากว้างออกไปทั่วป่าตองได้เลยนะนี่ น้องบีก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่เห็นผมเห็นด้วยกับไอเดียการตลาดของเธอ แล้วผมก็ให้เธอเริ่มลงรายละเอียดได้เลย จะต้องซื้ออุปกรณ์อะไรบ้างสำหรับโปรเจกต์นี้ เธอก็รีบไปนั่งวางแผนการตลาดต่อทันที บีไปนั่งคิดได้ไม่ถึงชั่วโมง ก็กลับมาใหม่ เธอเสนอว่าจะต้องไปซื้ออุปกรณ์สำนักงานใหม่ๆ ที่เรายังไม่มี โดยจะต้องไปหาที่ห้างโอเชียน เธออยากให้ผมไปช่วยเลือกด้วย ผมจึงขับรถพาบีไป คือช่วงเวลานั้น ผมก็มีน้องนุชผู้ช่วยผู้จัดการร้านคอยดูแลแทน ผมจึงไปไหนมาไหนกับบีได้สะดวก และจากที่ผมกับบีและคุณสุทินไป inspection ด้วยกันทุกวันตลอด 10 กว่าวัน มันก็ทำให้ผมกับน้องบีสนิทสนมกันมากขึ้นแล้ว การไปไหนมาไหนด้วยกันจึงไม่รู้สึกเคอะเขินอีกแล้ว เมื่อซื้อของที่โอเชียนเสร็จก็ค่ำพอดี น้องบีบอกว่ารู้สึกหิว ผมจำได้ตอนสัมภาษณ์ว่าเธอเป็นคนเชียงราย จึงพาเธอไปร้านแจ่วฮ้อนของชาวเหนือ น้องบีมีสีหน้าดีใจขึ้นมาทันที เพราะไม่ได้ทานอาหารบ้านเกิดตัวเองมานานแล้ว ขณะที่รออาหารมาเสิร์ฟ ผมก็ชวนน้องบีคุย ผมพูดไปว่า น้องบีครับ พี่ถามหน่อย อยากจะถามมานานแล้ว ทำไมน้องอยู่เชียงรายแล้วมาทำงานถึงภูเก็ตล่ะ มาไกลมากเลยนะ จากเหนือสุดมาเกือบใต้สุดเลย บีมองหน้าผมแล้วยิ้มตอบว่า พี่บิ๊กขา บีเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อบีเสียตั้งแต่บีอายุ 4-5 ขวบ แม่บีก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก ต้องทำงานรับจ้างแบกของหนักทุกวัน บีสงสารแม่ อยากหาเงินช่วยแม่ และแม่ก็ยังต้องดูแลย่าอีกอยู่อีกด้วย เธอพูดยิ้มยิ้ม แต่ผมมองดูรอยยิ้มของเธอก็รู้ว่าเธอกำลังฝืนยิ้ม บีหยุดชั่วขณะแล้วก็พูดต่อว่า แต่ที่เชียงรายไม่มีงานอะไรที่จะมีรายได้เยอะพอที่จะดูแลแม่กับย่า บีจึงตัดสินใจมาทำงานที่ภูเก็ต เพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ เศรษฐกิจจังหวัดนี้ดีกว่าเชียงรายมาก พี่แอดมาก่อน เขามาเป็นผู้ช่วยโค้ชสอนฝรั่งดำน้ำ แล้วชวนบีมาทำงานด้วยกันที่นี่ทีหลัง แล้วบีก็มีเงินส่งให้กับแม่และย่า ผมพยักหน้า เริ่มเข้าใจความเป็นมาของน้องบี กำลังจะพูดให้กำลังใจเธอ แต่แล้วกลิ่นหอมของอาหารก็ลอยมาถึงก่อน ไม่นานนัก เด็กเสิร์ฟก็ยกชุดแจ่วฮ้อนมาที่โต๊ะ ตรงกลางโต๊ะคือเตาถ่านร้อนๆที่มีหม้อดิน เป็นหม้อดินเผาขนาดกระทัดรัดตั้งอยู่ ข้างในมีน้ำซุปสีเข้มข้นที่กำลังเดือดปุดๆ ส่งกลิ่นหอมของสมุนไพรอย่างขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดลอยมาเตะจมูก จากนั้นเด็กเสิร์ฟก็วางเครื่องเคียงต่างๆลงรอบหม้อดิน ก็มีพวกจานเนื้อหมูสดบ้าง ซึ่งสไลด์มาบางๆ พร้อมกับตับหมูชิ้นพอดีคำ จัดเรียงมาอย่างสวยงาม แล้วก็มีชุดผักสดจานใหญ่ที่เต็มไปด้วยผักสีเขียวชอุ่ม มีทั้งผักบุ้งไทยยอดอ่อนใบโหระพากะหล่ำปีหั่นฝอยวุ้นเส้นอีกหนึ่งกระจาดเล็กๆ ที่ขาดไม่ได้ก็คือถ้วยน้ำจิ้มแจ่วสีน้ำตาลเข้มที่ดูหนืดกำลังดี โรยหน้าด้วยข้าวคั่วหอมกับพริกป่นเติมความแซ่บ จะว่าไปมันก็คล้ายๆสุกี้นะ แต่ว่าเป็นสุกี้ของชาวเหนือนะครับ น้องบีตาเป็นประกายมองชุดอาหารตรงหน้าแล้วก็พูดขึ้นเบาๆว่า โห น่าทานจังเลยนะครับพี่บิ๊ก บีไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานแล้ว เห็นแล้วก็คิดถึงบ้านขึ้นมาเลย ผมหัวเราะเบาๆ รู้สึกดีใจที่เธอชอบ เพราะเมื่อผมได้ฟังเรื่องราวของเธอแล้วก็ทึ่งและก็เห็นใจ ทีแรกผมคิดว่าเธอคงจะเป็นคุณหนู เพราะผิวขาวอมชมพู หน้าตาเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่น มารยาทก็ดีเหมือนคนในวัง พูดจาน้ำเสียงก็นุ่มนวลไพเราะแบบชาวเหนือคะคะขาขา แต่เมื่อได้รู้ว่าน้องบีมีชีวิตวัยเด็กที่สู้ชีวิตมาเยอะ มันทำให้ผมเริ่มมีมุมมองต่อเธอเปลี่ยนไปคนละขั้วเลย และตั้งแต่วันนั้น ผมก็อยากจะให้เธอได้รู้สึกว่าอยู่ภูเก็ตก็ไม่ได้ลำบากอะไร โดยเฉพาะเธอตัดสินใจลาออกจากโบ๊ทลากูรีสอร์ทมาทำงานทัวร์และเน็ตคาเฟ่กับผม บีเอาเนื้อหมูและตับกับชุดผักสดทยอยใส่ลงในน้ำซุปหม้อดินเผาอย่างคล่องแคล่ว พอเห็นว่าสุกพอดีแล้วก็ตักใส่ถ้วยเล็กๆส่งให้ผม พร้อมยื่นถ้วยน้ำจิ้มแจ่วส่งให้ ผมยิ้มขอบคุณเธอ แล้วบีก็ตักให้ตัวเอง จากนั้นเธอก็ถามผมว่า พี่บิ๊กขา แล้วพี่บิ๊กล่ะทำไมถึงมาทำธุรกิจทัวร์และเน็ตคาเฟ่ที่ภูเก็ตล่ะ ผมทานไปคุยไป เล่าถึงความเป็นมาของผม ตั้งแต่ลาออกจากวิศวกรที่กรุงเทพ มาเปิดบริษัททัวร์และร้านเน็ตคาเฟ่ได้ 3-4 ปี แล้วก็มาเจอกับวิกฤต 9/11 จนเป็นหนี้ก้อนโต แต่ได้รู้จักเพื่อนคริสเตียน พวกเขาช่วยอธิษฐานเผื่อ และเล่าเรื่องราวของพระเจ้าให้ฟังอยู่บ่อยๆ และพระเจ้าก็ช่วยให้ผ่านวิกฤตมาได้ จนกระทั่งล่าสุดมีเพื่อนรุ่นพี่มาขอเข้าหุ้นทำให้มีเงินทุนขยายกิจการ พร้อมกับหุ้นส่วนก็ได้ส่งคุณสุทินมาช่วย set up บุกเบิกขยายงานด้วย บีนั่งทานไปฟังไปอย่างตั้งใจ พอผมเล่าจบ เธอก็เอ่ยขึ้นยิ้มๆว่า เรื่องของพี่บิ๊กนี่รู้สึกตื่นเต้นจังเลยนะลุ้นตลอดอย่างอัศจรรย์เลย บีชักจะสนใจเรื่องพระเจ้าแล้วสิ ที่เชียงรายก็มีคริสเตียนเยอะนะคะ ผมรีบบอกเธอว่า แต่พี่ยังไม่เป็นคริสเตียนนะกำลังอยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าแสวงหาทำความรู้จักและรู้ใจพระเจ้าอยู่ และก็รู้สึกเหมือนมันมีเรื่องบังเอิญซ้อนบังเอิญเกิดขึ้นหลายๆครั้ง จนพี่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญแล้วล่ะ พระเจ้ามีจริงแน่ และจัดฉากอยู่เบื้องหลัง เหมือนอย่างที่เราได้มารู้จักกัน พี่ก็เชื่อว่าน่าจะมาจากการ organize จัดฉากจากพระเจ้าด้วยเช่นกัน ตอนนั้นน้องบีก็ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนนะครับ แต่เธอก็ไม่ได้ต่อต้านเรื่องพระเจ้า เธอตาโต ยิ้มแล้วก็ร้องขึ้นว่า จริงเหรอครับพี่บิ๊ก บีมารู้จักและทำงานกับพี่บิ๊ก เป็นการจัดฉากจากพระเจ้าเหรอคะ แปลกจัง เธอหัวเราะเบาๆ พูดเขินๆว่า คงไม่ใช่แบบบุพเพสันนิวาสนะคะ ผมก็หัวเราะตามเธอไปด้วย แล้วก็ยกคำอธิบายของบาเทอรีมาพูดต่อว่า มีเพื่อนคริสเตียนคนหนึ่งบอกพี่ว่า ชีวิตเราเหมือนขบวนรถไฟ โดยมีพระเจ้าเป็นนายสถานีควบคุมผู้โดยสารขึ้นรถไฟ บางคนขึ้นมาขบวนเดียวกับเรา และจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แต่บางคนขึ้นมาด้วยภารกิจบางอย่าง ตามแผนการของพระเจ้าที่มีต่อเรา เมื่อเขาเสร็จภารกิจแล้ว เขาก็ลงสถานีต่อไปทันที ไม่ได้อยู่บนรถไฟไปกับเราตลอดชีวิต เพราะภารกิจของเขาเสร็จแล้ว น้องบีนั่งฟังอย่างตั้งใจ แล้วเธอก็หัวเราะเบาๆกับคำอธิบายของผม เธอรีบพูดขึ้นว่า พี่บิ๊กขา ถ้างั้นที่เราสองคนมานั่งกันตรงนี้ ก็เป็นการนั่งรถไฟขบวนเดียวกัน แล้วกำลังกินแจ่วฮ้อนด้วยกันบนรถไฟเลยคะ แล้วเธอก็หัวเราะไม่หยุด ผมมองเธอหัวเราะตัวกระเพื่อมไม่หยุด มันก็ทำให้ผมรู้สึกโลกสดใสขึ้นมาทันที ไม่ค่อยได้เห็นเธอหัวเราะแบบนี้ ผมชอบมาก คิดในใจว่าต่อไปจะพยายามหาเรื่องอะไรมาคุยให้เธอหัวเราะอีกบ่อยๆ ผมพูดต่ออีกว่า อันนี้เป็นความคิดของเพื่อนคริสเตียนนะ น้องบี แต่พี่ว่ามันก็มีความหมายลึกซึ้งดีนะ เมื่อมองในมุมว่าเป็นแผนการของพระเจ้า มันก็ทำให้เราโล่งใจว่า ถึงอย่างไรมันก็คงจะต้องออกมาดีแน่ เพราะพระเจ้าไม่เคยมีแผนที่จะทำร้ายให้เราเจ็บปวด แต่ทุกๆเส้นทางของรถไฟ หรือทุกๆคนที่พระเจ้าอนุญาตให้ขึ้นมาในขบวนเดียวกับเรา ก็จะมีแผนการบางอย่าง บางคนเพื่อจะเป็นของขวัญ แต่บางคนก็เพื่อจะมอบบทเรียนบางอย่าง ให้เราเติบโตแข็งแกร่งขึ้น น้องบีจ้องตาผมแล้วพูดเขินๆว่า แล้วบีล่ะ พระเจ้าส่งมาเป็นของขวัญให้พี่บิ๊กหรือเปล่า หรือมามอบบทเรียนอะไร คงไม่ได้มาเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดนะ ผมจ้องตาน้องบี เห็นแก้มสีชมพูคล้ายตุ๊กตาญี่ปุ่นของเธอ ค่อยๆแดงและเลือขึ้นมา ผมตอบไปว่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ว่าพระเจ้ามีแผนอะไรระหว่างเราสองคน แต่เพื่อนคริสเตียนอีกคนเคยบอกพี่ว่า พระเจ้าเหมือนแสงไฟหน้ารถส่องทางให้เห็นอนาคตได้ไม่ไกล คือประมาณ 50 เมตรเท่านั้น และตอนนี้พี่ก็มองเห็นอนาคตข้างหน้าแค่ 2-3 เมตรเท่านั้น พระเจ้าส่งน้องบีเข้ามาในชีวิตพี่เพื่ออะไร พระเจ้ามีแผนการอะไร พี่ก็ยังไม่รู้ชัดเจนเลย แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้พี่แฮปปี้มีความสุขจริงๆ ที่น้องบีตัดสินใจมาร่วมงานด้วยกันกับพี่ ขอบใจมากนะ ผมจ้องตาเธอจนเธอเขินหลบสายตาผม แล้วเฉไปเปิดเมนูเครื่องดื่ม แล้วเรียกเด็กเสิร์ฟมาสั่งไอศกรีมให้ผมและเธอคนละถ้วย ไม่พูดอะไรต่อ แต่เห็นแอบอมยิ้ม ผมเองก็รู้สึกเขินเหมือนกัน เป็นครั้งแรกที่เราคุยเรื่องส่วนตัวอะไรกันแบบนี้ ผมรู้สึกแปลกใจตัวเอง เพราะผมก็ไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้กับโบลาหรือลิต้าเลย เมื่อเราสองคนกลับเข้าร้านเน็ตคาเฟ่ของเราก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่าแล้ว ปกติน้องบีจะดูแลลูกค้ากับผมและน้องๆสตาฟจนร้านปิดคือประมาณตี 2ส่วนแอดพี่ชายของบีก็จะต้องนั่งรอจนกว่าจะปิดร้านเพื่อขี่มอเตอร์ไซค์พาน้องสาวกลับไปที่พักแถวนาใน ซึ่งทำแบบนี้มาหลายคืนแล้ว ผมรู้สึกเห็นใจแอดเพราะเขาจะต้องนอนดึกแล้วต้องตื่นแต่เช้าไปเข้างานออฟฟิศบริษัททัวร์ดำน้ำสกูบ้าไดวิ่งของเขา ผมจึงเสนอให้แอดกลับไปพักก่อน ประมาณ 4 ทุ่มก็กลับได้แล้ว เดี๋ยวผมจะขับรถไปส่งน้องบีเองหลังจากปิดร้าน แอดมองหน้าน้องสาว บีก็พยักหน้ายิ้มยิ้ม ดังนั้นตั้งแต่คืนวันนั้นเมื่อเลิกงานตี 2ผมก็จะขับรถพาน้องบีไปส่งที่พักของเธอแถวซอยนาใน แต่บางคืนหลังตี 2แล้วเราก็ไม่ได้รีบกลับทันที น้องบีชวนผมไปเดินเล่นริมชายหาดดูดาวที่สวยงามบ้างไปเดินเล่นถนนคนเดินสตรีทฟู้ดบ้างไปกินอะไรแปลกๆตามร้านโต้รุ่งบ้าง ซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจของคนที่ทำงานกะดึกในป่าตอง แต่มันก็กลายเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราสองคนยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้นกว่าเดิม สำหรับเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์ระหว่างผมกับน้องบีจะเป็นอย่างไรต่อไป อะไรทำให้ผมรับเชื่อพระเยซูถ้าคุณอยากรู้ก็กดกระดิ่งกดติดตามรับฟังตอนต่อไปเรื่อยๆจนจบซีรีส์นี้นะครับใกล้จะจบแล้วครับสวัสดีครับ